คิดถึงจัง มาเดี๋ยวน้องไม่เสียว
ระวังนะ
เสียวอ่ะ ล้ม อะไรวะ
ตัวอะไรอะพี่ยุ้ยมันพุ่ง
ควันควันครับ
มันมีแค่ควันนะ
จะมาเปิดใส่หน้า
ไม่มีแค่ควันนะ
เลิศ
เรียกอะไรคะนี้
เขาเรียก
ก็กลัวแล้วเนี่ยว่ามันจะกระเด้งมาเปล่า
พาราชูท แต่ลูกสาวกูสวยมาก
ดุดลำแพน ทางวาแสนทั้งช้อย สินทางหลุดประดุดเพชร เลือกจิเกตแก้วมณีศรีสยาม ทำลงไว้ให้เรื่องชื่อละลือนาม ผู้เขตขามประตูสินแผ่นดินไทย ทศพิธราชธรรมนำของราช ทรงเปลืองปราดฉลาดล้ำทำรักษา ศูนย์รวมใจไทยล้วนรวมศรัทธา พระปรีชามหาราชของชาติไทย
เออกูไปกอดมันนะสงสารมัน
หนึ่งในใจของไทยประชา หนึ่งใต้ฟ้าของเมืองสยาม หนึ่งในเดชะบารมี ลือนาม โอกเขตขามทั่วไทยร่มเย็น หนึ่งในรัฐนักพัฒนา หนึ่งราชาที่โลกได้เห็น หนึ่งด้วยคุณธรรมที่ทรง บำเพ็ญ จากบำเพ็ญของปวงประชา หนึ่งในแสนมิแม้มีป่า หนึ่งในล้านมิเทียบเทียบท หนึ่งในโลกหนึ่งเดียวเท่านั้น มหาราชัน มหาราชัน องค์ภูมิพล
น้องมาพ่อพี่ยังอ่ะเจ้ หมายถึงว่าคนเชียร์สวย น้ำปานเหมือนเป็น ไม่บ้าไม่รู้ได้ไงมันคนทำ
We will, we will rock you. We cheer, we cheer, we will. We will cheer and we will try. Never, never mind. V I C T O R Y. Victory, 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 victory. Oh, we come to the cheer and we cheer to the win. We can fly, fly, fly to the victory. Oh, we turn to the
ตรงนั้นเขายังเห็นกันเลยพี่ยุ้ยแดดร้อนมากเขาบอก
We can sing a song to cheer for victory.
น่ารักทุกคนอ่ะ
ไปง่าย
เด็กๆเข้ามา ชอบคนที่สาม
เจ๊มันร้อน
ชอบทุกคนเลย
มันร้อนอะเจ๊
อีคนที่ห้าแรก เก็บมือ สีแดง พร้อม พร้อม พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมค่ะพร้อมค่ะขึ้นมือ รวม เก็บมือ
เอาผ้าสีชมพูได้ไหมมองไม่เห็น
ไม่เห็นหน้า ตาแดง สามสี่ ตาแดง มีคนซึม มีคนซึม
ใครซึม ใครซึม
ทั้งหมดก็ทำลูก
เหมือนเหมือนสมัยปีสอง เลิกทำรู้
น่ารักจัดแถว
ไปเดี๋ยวพี่ไป
สีแดง shake butt Shake butt Shake butt Shake butt
Shake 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 shake
สีแดงพร้อม พร้อม น่ารักพร้อม พร้อม น่ารักสามสี่ น่ารัก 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 น่ารัก
ท่าเดิม
แดงน่ารัก เดียวดูเพลินอะไรไม่เกิด
เดี๋ยวดูเพิ่นอะไรไม่เกิดเดี๋ยว ได้ก็ได้ ได้ก็ได้ก็อย่าเอาไม้แย่ลูกเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวดูเพิ่นอะไรไม่เกิดเดี๋ยว เดี๋ยวดูเพิ่นอะไรไม่เกิดเดี๋ยว ได้ก็ได้ ได้ก็ได้อย่าเอาไม้แย่ลูก
การแสดงต่อไปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
มันมี น้อง มันมี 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 มันมีพร้อมมันมี พร้อมแล้ว มันมีพร้อมสามสี่
ยัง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 ไม่ได้เรื่อง พอเลยพอพอ
อะไรอ่ะ เต้นอะไรกันเนี่ย มันยังไม่ใช่ ใช่เจ๊โชว์เอง มันมี Ready go
เมมันเมมันเม
จบขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
นานเลยวะ ขนรักแร้ไปไหนหมดวะ
เออ
<laughs>
กูสงสัยแล้วเนี่ย